สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เราอยู่ที่หนองเสือปทุมธานีคลอง7มาดู นาปังของคุณสุประชัยหน่อยนะครับ พี่น้องครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยประมาณอายุประมาณ40วันข้าวดีด ลดลงไปเยอะมาก นะครับ พี่น้องครับ ตั้งแต่เริ่มต้นคือใช้เทนเดอร์หมักอายุ15วันหว่านใบหยกครับพี่น้องครับเดี๋ยวสลับกล้องให้ดูครับ นี่แหละครับพี่น้อง ลดลงไปเยอะนะครับเยอะมาก โอ้ยข้าวแตกกอหนาปึ๊ดเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาตรงนี้หน่อยย้อนแสง นะครับ แตกกอดีเนี่ยครับพี่น้องครับ เขียวใบตั้งเขียวใบตั้ง มีบ้างครับ ข้าวดีดมีโชว์ตัวแต่ไม่เยอะพี่น้องบาง นะครับ ข้าวสมบูรณ์ดีมาก เขียวสุดลูกหูลูกตานู่นเลยครับพี่น้องครับ เขียวไปตั้งไม่เขียวจัด ไม่มีแมลงกวน ดูครับดูที่ใบข้าวได้ดูที่ปลายใบข้าวได้เลยครับพี่น้องครับ อันนี้มาครั้งที่สองนะครับ นี่คือความเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ